พอๆกันยามค่ำค่ำพี่น้องสบายดีสุขุสุคนเนาะพอๆกับสองเวลาคือเขา ยังบ่ทันเละพี่น้องเอ้ยอ้าว เฮามาเบิ่งการไถนายามค่ำๆอีกพี่น้อง มาถ่ายนี่แหละเขยหล่าจัดไปรายงานหนึ่งเปิดงานก่อนหมู่เลย ตอนนี้ยังเหลือสี่คน
สบายดีพี่น้อง
ยังเหลือสี่คนมีบ่าวไข่น้องดำแล้วก็บ่าวต้นแล้วก็เขยหล่าเนาะเช้าจอยไปธุระพี่น้องเอ้ย แต่ข่าวว่า
เมื่อหามินิ
เมื่อหาลูกสาว ไปหาน้องมินนี่จักเอายังไปส่งและกับเจแคทเพิ่น
เอาหน่อไม้
เอาหน่อไม้บ่
อืม
อ่าอยู่ผู้บ่มีหน่อไม้เนาะ
อยู่บ้านปังอึดหน่อไม้กินได้
<laughs> ไทยหน้ายำคำๆคือเก่าน่าสิแล้วเนาะมื้อนี้เนาะ
แล้วแล้ว
เพราะว่าเรือบ่หลาย เบิ่งแน่พี่น้อง
ไปดีกว่าลูก
คักบ่ เทคนิคเฉพาะโตพี่น้องอันนี้เฮาให้เบิ่งว่าบ่าวไข่เพิ่นเซียนซำใดน้องดำขี่กันยังได้ เฮีย ความพยศบ่ เอาละว่า ความเก่งของอันบ่าวไข่ไปแล้วบ่แม่ความพยศของน้องดำว่าซั่น เห็นโนฮอร์โมนพี่น้องเอ้ย บ่เป็นหยังดอกเพราะว่า
ให้มันเข้าให้มันเข้าเลย
เออให้มันเข้าเลิกบ่คันดินล่มแล้วจมเลยบ่
ไปแม่ไปหลัด ไป
ให้มันจมกันลูกออก
โอ้เฮา
เอาหยัง
เฮาคือโอ้ยยังเฮาเฮาบ่ได้ถือไงน้ำ
เจ้าเจ้าเอาให้หนึ่งสองให้แล้วกันให้คอย
เออแล้วยัง สองคนสมอเนี่ย
<laughs> ให้น้ำนี่บ่ถือคอยฟ้อม เพราะว่าคันน้ำเลยมัน มันเมื่อยเนาะ
มัน
มันบ่เห็นคลองท้ายรถกับมันอยากลม
หักให้นะมันอะไรมันไถหมวนแล้วมันมีน้ำ
แต่บ่ลมดอกแต่ของข่อยยังบ่ลม เฮาสองคนก็ รอคิวพี่น้องรอคิว
โอ้ยนอนขาเลยเนาะ
รอคิวอยู่ไสบ่มันคือแดดแท้ คิวห่มบ่เป็นหยัง
ไป
ป่ะป่ะเดี๋ยวเบิ่งน้องดำอีกก่อน จังไปรอคิวอยู่ห่มเลยก็ เออ
เอาเป็นคนเล่นรถ
<laughs> เป็นคนเร่งรถ คนขับพี่น้องน้องดำเป็นคนขับ คนขับ พอพอพอลงลง ย่านย่าน เฉียวเฉียว
เอาถ่าไทยบาดเลย
เออถ่ารถไปเฮาไปถ่าห่มเฮา
เอาถ่าหก
น้องดำถ่าไทยเฮาถ่าห่มพี่น้องเอ้ย
ต้องถ่าไทยต้องก็ยืนถ่าอยู่แล้วเลย
เฮารอคิวเด้คิวคิวหนา คิวหนาก็ยังบ่แม่นเป็นคิวเบาต้น พอเฮาไทยไปก่อนหมู่เลย เปิดงานก่อน คันไฟฮ้อนแห้งกับพี่น้องนี่ โดดเลยตามโลด
จ้า
พอมีน้ำ
ที่เลิกได้เลย
ยัง
ที่พี่นั่นแล้วสิ
เฮ็ดยัง
เลิกได้แน่เลย
เอออันนี้มัน คูนเนาะมันฝนตกมันชอมาตลอด อุ้ยแดดอะไรรอพี่น้องไปฝนคือบ่ตกเนาะพี่น้องฝนตกมื้อใดเหม็นมาบอกเคยด่านี่เด้อ อยากหู้ขนาดกล้าก็เริ่มสิใต้ใต้เลย
ว่าสีดำเลย
ฮะ
สีดำเลย
ยัง สีใกล้สีดำเลยเด้อของข่อยยังอีก เดินออกไม้นะสีดำนั้นยังอีกอาทิตย์หนึ่ง คันฝนตกมากอะอีกอาทิตย์หนึ่งก็สีได้ดำ
บ่บ่ให้คอยขึ้นมาดำดำดำนำบ่
คืนมาโลดรับบ่อั้น
ค่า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 หน้าอ่าคอยคอยนั้นสองสองคนน่ะพันหนึ่งมื้อละห้าร้อย
มันคือเออมึงร้อยก็ได้บ่ได้ยากเขาเป็นคนหยัง
คนคนลาว
เออโอเค
หาบ่มีเงินทอนได้ต้องเอาพันหนึ่งไปเลย
เออนั่นแหละจังหวะนะคนลาวบ่เป็นหยัง
เออคนกันเอง
คนกันเองบ่ต้องเกรงใจกันให้ฮอด
หมดแล้วเฮาลงเฮาเฮาเฮาลงอยู่บ้านท่าเด้
ให้ฮอดวันละพันพุ่นนะ
มัน
มันไกลน้ำมันบ่
เออ อันพันหนึ่งน่ะที่แต่สามบาท
โอ้ยคือหน่อยแท้
เอา
อ่า
สองพันน่ะห้าบาทเถอะ
โอ้ย
อ่า
พันหนึ่งได้ได้สิบหน่อย ได้ห้า สองพัน สองพันได้ห้า
น้องดำสิเอาคิวใดดิ
อยู่นี่แหละ
สิเอาให้ใด
ให้นี่แหละ
ไม่สิเอาให้เดียวกันบ่เดี๋ยวนี้
เอาเข้าก็ค่อยๆไทยนะ
เออเอาโลด
มากระแพเปียมาแล้วว่าเนาะ
เออฮะ
บ่แพ้นะบ่มีกันแพ้
เงินเพนะเฮาเราผู้เดียว
เออ
เพิ่นผัดน้ำกัน มันก็แพ้เปียว
ลมก่อนจะเอาเสียลุกลง
<laughs> มันบ่ลมบ่ เออ ก็เล่ามันบ่ลม
ตะกี้ตะกี้แต่ละปีน่ะไทยตัดลงนะเนี่ย
เอออันนี้ก็เฮ็ดบ่ถูกบ่
เฮ็ดบ่ทึก
เออ
เออที่ฮอกบอกอยู่อะไรก็เลยอย่าเจ้าฮักของหอพี่เลย
อืมก็อย่ามันนะเนาะ
เออ
เออตะกี้เอาความยาวเลย
เออ
เออเออ
อ๋อก็แนวข้ามหัวมันน่ะ หันออกเลยนะ เลี้ยวยาก ไม่ครับ
สิไปขึ้นอีกว่าจัก อย่าเลยบ่ ก็ขึ้นในพานมันนะพี่น้องบ่นักพอบันไดดอกเนาะ
โอ้
คนตัวน้อยๆนึง
ฮอดซาวโลอยู่เลย
เออประมาณนี้แหละ น้องดำนะพี่น้องประมาณเก้าโล
มันน่าจำเขาครับ
โอ้ยเข่าตั้ง สี่สิบสามสิบแปด อันนี้ประมาณเก้าโล
ไผนะ เสื้อแดง
ใช่ อ้าวก็เจ้าติ้งเจ้า
ว่าโมแมน
แสดงใช้ด้วยนี่
เสื้อแดงเบิดนะนะ
โอ้ยมีสีแดงอันเดียวเลย
มีช่องโคตรได้เสื้อแดงนะ อีตุงงังขนาด
เมืองไปเรื่อยๆพี่น้อง ถ้ามากก็อย่าลืมพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะกด ซับสไครบ์ จังบ่มา จังบ่พลาดคลิปใหม่ๆของสองเขยหล่าพี่น้องไปยาวไปยาวไปพี่น้อง หลังจากขี่ผ่านไทยเลยพี่น้อง บ้านนี้ ไทยเองเลยเพิ่นว่าบ่ทันใจ บ่ใครไทยบ่ทันใจเพิ่นว่า น้องดำบ่ได้ธรรมดา เพิ่นน่ะหนักบ่ทอฮอดตีรถสัมปจัก
ที่รถที่เล็กยังเว้ยผานไทยยังหนักกว่าพวกกันเอ้า เครื่อง
เออ
โอ้
โอ้ ขึ้นคันหน้าแล้ว โอ้ โอ้ขึ้นคันหน้าเลย มาเผาเลยได้พี่น้องไอ้ความอยากไถนะ ให้ไปเผาตะกร้ากับละสาวอยู่ถึง อยากไถนา ลงมาเผา เผากานะบ่คักเผาไถนานะคัก
มาว่าอยู่มาว่าพี่กูเมื่อบ่
มาคู่มือเลิกโรงเรียนแล้วก็มา เลิกโรงเรียนแล้วมา
กองเฮียนบ่
ไป เออเออไปนะ
มอ
ยังเข้าโรงเรียนอยู่ดิ คนนะ
โอ้
ยา คนนะ โอ้ย <laughs> โอ้ยว้าว น้ำมันมืดบ่ หรือเป็นอะไร คือนำซองรถอยู่ คนนะ
ก็สอนสื่อ
เลยเลย เขาจอดชื่อหมอสัตว์โค้ง จอดชื่อสำหรับเด็กน้อยมันก็อยากหนักเนาะ
เออ
โค้งหรือจอดชื่อเก่าเนี่ยเอาอีกแล้วพี่น้องเนี่ย
นี่ได้แบบพวกรถเขาอันแฝงรถถีบใส่หาหน้าตั้งแบบว่าหนัง
เลยนั่งเอานะเนาะ
เออ
ไทยให้ใหญ่ๆก็คัก
ไว้ให้ใหญ่ๆก็คักเขาแล้วเลย ให้หน้าเขาเป็นสี่เหลี่ยมคักไง
แมน
เขาปรับใส่
อืมสิกรรมทางใด ห่วย คือว่าสิกรรมทางนี้ว่ากรรมทางนั้นอีกคือเก่าคืนก็หน้าอีกคือเก่า มาออกมาเบิ่งใกล้ๆเนาะ เร่ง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  โอ้นะพี่น้องเก่งเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด กดแชร์รัวๆพี่น้องกดแชร์ให้ความเก่งของน้องดำเนาะ ฝากไว้พี่น้องฝากไว้กดแชร์ ฝากไว้ให้พี่น้องพิจารณาป้าลุงพิจารณา กดแชร์ให้น้องดำรัวๆพี่น้องเอ้ยพูน โอ้ย
โอ้ โยกโยกได้ไหม
ใส่กดแชร์ให้เป็นประโยชน์พี่น้องให้โลกฮู้ ว่าเด็กน้อย คนนี้บ่ธรรมดา คนที่ชื่อน้องดำ สุดยอดพี่น้องเอ้ยความเก่ง ซอยเวียกผู้ใหญ่ได้ทุกอย่าง เฮ็ดเป็นทุกอย่างไถนาคาดนา โลกาดำนาเกี่ยวเข่า ขับรถไถให้พ่อชี้เข่าก็ยังได้ ฝากกดแชร์หลายๆพี่น้องเอ้ย ให้โลกฮู้ เด็กน้อยที่ชื่อดำเนาะ ให้ป้าลุงฮู้หลายๆคน เด็กน้อยที่ชื่อดำเก่งอีหลีพี่น้องเอ้ยบ่ได้ย่องอันนี้นะ ความจริง เก่งกว่าผู้ใหญ่หลายๆคนอีก เบิ่งขนาดยืนนะจนสิบ่วิดหัวเขารถ ปานาโอ้ ไถนาโอ้ย สุดยอด จนได้ซองเบิ่งทั้งตีนมันเฮ้ย ความบ่ความน้อยนะ เลี้ยวทั้งเทิงบ่ <laughs> บ่ซอด หัวรถบัง โอ้ย เป็นไดดำ เออ ยกบ่ขึ้นยกบ่ขึ้นยกบ่ขึ้น มันล่มบ่ มันล่มพี่น้องมันล่ม ดินล่ม ยกบ่ขึ้นเลย ออนเอเล่
พ่อเดี๋ยวเฮา
<laughs> พอเลย
หาให้ใหม่
คือว่าเอาให้มันแล้ว
มันลม
ให้สองคนละเปลี่ยนแล้วยังบ่แล้ว
เออ
โคตรอะไร
โอ้
ไปขี่กระปุกอะไร
เมื่อยเอเล่เลยเพิ่น เจอบ่
มันน่ะจะเอาให้หน้ามึงสองคนเลยอยู่ใต้ตื่น
โอ้ยผมจับได้
เมื่อยเอเล่เลย
แต่ขนมจีนลงมา
อืมพูดนะ อ่าเธอ
เราใช้แล้วเลยคุณไปให้ใช้ให้เธอ
ให้เทิงยังกับพี่แหล้วมาให้พี่
ได้
จังโค้งไป จังชามชี้ให้ไปสิไปให้เทิงนั่นเลย
สามไห้
ชี้ทั้งให้น้ำ
ลงให้หน้ามันได้สมอ
<laughs>
ลองคนเด้เฮ้ย สิไปห้าผู้เดียวมันก็บ่ได้แล้วเนาะ
บ่ได้แล้ว
นี่ไห้นี่พ่อเขาขับได้หนึ่ง
ไอ้นี่แล้วก็
ไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องไปเรื่อยๆ
จ้องให้ได้ของเฮาได้นี่นะ แล้วแล้วแล้ว
เริ่มต่อยๆพี่น้องเลย ถ้าไทยนา คำแล้วยังบ่แล้วพี่น้องมึงไง ขึ้นอีกแล้ว
ว่าพวกเขาจ้าจนได้เหยียบลง
จะได้เหยียบบ่
นี่ ก็นี่ ยกรถ
มันบ่เข้าบ่ เป็นยังยังบ่เข้า
เร่งไม่ไหวเหรอ
เฮ้ยมันก็ไปซ่า
<laughs>
ตีนมันยุ้มเห็นบ่น่ะเป็นตีนมันบ่มีหลาย
เออ พี่น้องบุดุมครับ
อ่าบ่ยุ่มแล้วมันคาเหล็ก คล้องมัน ตีนมันบ่เท่าหอดเหล็ก
ไอ้อันไอ้เจ้าให้น้ำนะหมอดำบ่
เออจองแล้วจองแล้วสิเอาให้น้ำ
เอาให้น้ำให้ใหญ่โลด
พูน
เป็นว่าอะไร
พูนความพื้น
โอ้เอาว่าจะเอามาญาติเอาเลย
เออปล่อยให้ซะเนาะ
เออเปิดเอา
เออ
เขาแพ้เขาใจอยู่ได้แล้ว
ปล่อยให้แล้วเอาเลยแล้ว
เออเฮาบ่แม่นสิมักญาติเนาะ
เออมันจะติ้งกว่านี่ก็ได้โย
ให้โอกาสซะ
ไม่ ผมยังอันนี้นะมีเงินอยู่บ่ได้
บ่ได้มีจักบาท
ขายถุงซื่อๆนี่
ไปโทรศัพท์
โอ้
ข้ามมาแห่งกะฮ้อนเนาะ ข้ามมาแห่งแดดพี่น้องเอ้ย ขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้พี่น้องเอ้ยขอบใจสุขุสุคนที่เข้ามาเบิ่ง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ กดตับกด ซับสไครบ์ กดมากระดิ่งยังมาฝากคลิปใหม่ๆของสองเขยหล่าพี่น้องพอกันคลิปนะสบายดี